สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา test สินค้าให้ลูกค้าชื่อคุณกิตติญานะคะ สินค้าของลูกค้าจะเป็นกล้อง IP ศูนย์เก้า ก็คือจะเป็นตัวสีขาวสามเสาที่วางอยู่หน้ากล้องนี้นะคะ อาการที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือ ลูกค้าแจ้งว่ากล้องไม่แสดงภาพแล้วก็หน้าจอดำนะคะหนึ่งตัว ส่วนอีกหนึ่งตัวก็คือสามารถใช้งานได้ อันนี้ร้านค้าทำการ test สินค้าให้ลูกค้าแล้วนะคะ ก็คือ กล้องตัวแรกที่ test ไปก็คือสามารถดูภาพได้ปกติค่ะ แต่เสียงที่ส่งออกมาจากกล้องอะค่ะ มันจะเป็นเสียงลักษณะเหมือน มันช็อตอะค่ะ แล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งเราทำการเชื่อมต่อแล้ว ภาพออนไลน์ค่ะ แต่ก็คือว่าหน้าจอแสดงผลจะเป็นสีดำก็คือจะไม่เห็นภาพนะคะ ในส่วนตรงนี้ร้านค้าทำการเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ให้ลูกค้าทั้งสองตัวเลย ก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้ที่อยู่ด้านหน้านะคะ แล้วเราทำการเชื่อมต่อแล้ว แล้วก็จะมาส่งวิดีโอ อัดวิดีโอส่งให้ลูกค้าก่อนส่งสินค้ากลับนะคะ ตัวสองตัวบนนี้จะเป็นตัวเดิมของลูกค้านะคะ ส่วนตัวล่างอันนี้เราทำการเปลี่ยนให้ใหม่ ก็คือร้านค้าทำการเปลี่ยนตัวใหม่ให้เฉพาะตัวกล้องนะคะ ส่วนอุปกรณ์หรือกล่องก็คือจะเป็นตัวเดิมนะคะ ในส่วนตรงนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะคะ อันนี้ก็คือกล้องสองตัวนี้เราทำการเชื่อมต่อไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปที่แอปนะคะก็คือกล้องของลูกค้านี่นะคะ เชื่อมต่อไว้แล้ว ก็คือจะมีสองตัว จะเป็นตัวด้านบนจะเป็นกล้องของคุณกิตยาตัวที่สองแล้วก็ตัวที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวแรกก่อนละกันอ่ะตัวแรกจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวแรกเป็นตัวนี้ ไอ ดี ของกล้องจะเป็นแปดสองสองนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ อันนี้เราทำการเทสสินค้าให้ลูกค้านะคะ ก่อนหน้านี้ทำการเชื่อมต่อแล้วก็ลองตั้งกล้องไว้ก็สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก่อนทำการอัดวิดีโอ โอเค การใช้งานก็คือหมุนซ้ายหมุนขวาได้หมดนะคะ การใช้งานโอเคออนไลน์ ภาพก็อาจจะช้านิดนึงก็คือขึ้นอยู่ที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ พอดีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอยู่กล้องตัวที่สองนะคะ โอเค อันนี้ตัวแรก เดี๋ยวเรามาดูตัวที่สอง ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะอันนี้ก็ออนไลน์ได้ปกติ ภาพส่งมาในแอปปกตินะคะ แหงนหน้านะคะ ขึ้นบนก็ได้ โอเค ก็คือเขาสามารถใช้งานได้ทั้งสองตัวนะคะ โอเค การตั้งค่าเพิ่มเติมลูกค้าสามารถตั้งค่าได้ก็คือว่าจะอยู่ใต้แอปตรงนี้นะคะ โอเค ในส่วนของการตั้งค่า ลูกค้าก็กดเข้าไปดู สามารถดู ไอ ดี ของกล้องได้นะคะ ตั้งค่าเวลา ภาพและเสียง ถ่ายการตั้งค่าวิดีโอในส่วนตรงนี้ ลูกค้าต้องทำการใส่ memory เข้าไปก่อนนะคะ ที่ตัวกล้องถึงจะสามารถตั้งตัวนี้ได้ เพราะว่าถ้ากดเข้ามาในไอคอนตัวนี้ ก็คือเขาจะแจ้งเตือนเลยว่าให้เราทำการใส่ เอช ดี card นะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าต้องการอยากจะทราบว่าถ้าเราใส่ เอช ดี เอช ดี card เข้าไปแล้วอะค่ะ จะสามารถดูย้อนหลังได้จากตรงไหน ก็คือให้ลูกค้าดูจากคำว่าฉายบางตอนตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะสามารถดูย้อนหลังได้ นะคะ อันนี้เบื้องต้นก็คือสินค้าของลูกค้าใช้งานได้นะคะ ขอบคุณค่ะ